จริงๆข้างในก็สวยเนาะ
ครับ
มันสวยทุกต้นเลยเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
มันทองครับ
หมอนทองเนาะ
ครับ
อ๋อนี่เพิ่งลงได้นานหรือยังเนี่ย
ประมาณ2 เดือนครับ
เหรอ
ครับ
ทั้งสองต้นเลยนะ
โอ้โฮ
ครับผม
2 เดือนดูยอด
โอ้แต่ว่าเขาเอาต้นพันธุ์สวยมาเนี่ย
ครับนั่นแหละ
อื้อฮือ
เดี๋ยวดูยอดดิ พี่กบอยู่ที่สวนของพี่แก้วอยู่ที่ ทุ่งเพนนะ มะขาม แล้วก็เนี่ยมาน้องเฮียพาชมสวน ตอนนี้น้องเฮีย สะสมอาหารไปบอกว่า ก่อนโฉบสารเนี่ย
3 รอบ
3 รอบแล้วก็โฉบสารมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
ครับเป็นเดือนกว่าแล้วครับพอเราทำสารเดือน
ครับ
8 วัน
อ๋อเดือน 8
ครับวันที่23มั้งครับ
23
ครับ23
โอ้ย9 10 เดือน2 เดือนเนี่ยเนาะ ตั้งแต่แล้วก็ตอนนี้ก็เนื้อใบก็มาดีแป้งนี้เป็นไงดีกว่าเดิมไหมฮะรู้สึกว่ามันจะใบ ต้นโตขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ปีนี้สวนของพี่แก้วเนี่ยสวยคือต้นแบบสมบูรณ์มากนะก็เรียกว่า ยกแปลงเลยนะครับ เนี่ยใบนะใบมาดีมากเลย เนี่ยฮะเนี่ยใบมาแบบ สวยมากเลย เนี่ย นี่นะ ใช่ เนี่ย ต้นนี้กี่ปีนะ5 ปีใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นครับประมาณ6 ปี
ประมาณ5 ปี
5 ปี
ครับ เนี่ยต้นนั้นใบเหลืองๆเป็นไรหรือแตกใบอ่อน
มันนี่ครับมันเป็นท็อปครับ
อ๋อตัวนั้นท็อปอ่ะมีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ
ครับครับ
อ๋อแล้วแก้ไงอ่ะ
โอ้เราฟังเข้มครับ เราทายาครับ
อ๋อ
พวกยาป้องกันมอดป้องกันอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ อันนี้เปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหมแถวนี้
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
ครับ
มันบางทีเราเอาออกอย่างเงี้ยมันเป็นไอ้เงาเขาดิ้น เราดูแลยาก
อ๋อ
มัน
เออ
อยู่ในราก
ใช่ ต้นไหนเป็นมันก็เป็นเลยนะพูดถึงมันก็ทุเรียน แต่พี่เขาต้นจำนวนมันเยอะนะก็เลยแบบ ไม่ค่อยซีเรียสแต่ถ้าคนที่ทุเรียนน้อยๆ จะกังวลมากเลย โอ้ใบ
ตรงนี้ก็เริ่มสะสมต่ออีกแล้ว
ครับนี่ทำอะไรแต่งแขนงเหรอ
ครับไอ้ช่วงนั้นไม่มีงานทำก็เลยก็เอาออกบ้างครับ
เอาออกบ้าง
ครับ
ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรฮะ ครับเอาออกได้ แล้วใช้ พ่นอาหารพืชพวกอะไรเงี้ยหรือสะสมมาทุกกี่วันฮะ
โก7 วัน
7 วันเหรอโอ้โห
ครับ หัวอาหารพืชแคลเซียมโบรอนกับบวกไอ้ตัวสะสมครับไอ้ลังเราทำสารไปเสร็จแล้วเราใส่0 30 35ครับ
อ๋อ0 30 35
ครับ
หลังสะสมแล้วนะ ก็มีอาหารพืชจุลธาตุใช่ไหมแคลเซียมโบรอน
ครับ ครับ
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นใช้อะไร8ใช้8
เป็น ไอ้นั้นใส่ไอ้ตอนที่เราไม่ได้โชบสารอ่ะเราใส่5
25 30ป่ะ 5 25 30
25 30ครับนั่นแหละครับ
ก่อนโชคสาร
ครับก่อนครับก่อนโชบสาร
โอ้
แต่เป็นหลักมันใช้ตัวอาหารพืชครับ
ครับ
แคลเซียมโบรอน
อ๋ออาหารพืชแคลเซียมโบรอน
ครับยืนพื้นครับ
ยืนพื้นเลยโอ้โห
<laughs> ยืนพื้นเลยครับ
นี่ใช้ครั้งหนึ่งครั้งละ30กว่าเนาะสั่งมาครั้งละ30กว่าเซตเลยนะฮะ
ครับนั่นแหละ
คือของพี่แก้วใช้ ก็ต่อเนื่องมา2 ปีแล้ว ที่พี่กบดูแลแล้วก็เอาอาหารพืชจุลธาตุมาลงนะอันนี้นะพาชมบรรยากาศ วันนี้มีฝนตกด้วยนะเพื่อนๆครับ
มันก็มาพอเปียกดินครับ
พอเปียกเนาะ
ครับ
แล้วให้น้ำยังไงช่วงนี้
โอ้ยังไม่ได้ลดเลยครับมันมีนะครับมันมีไอ้
ยังไม่ได้รดน้ำเลย ฝนมาเรื่อยๆ
ฝนมาด้วยครับอะไรด้วย
แล้วทางดินเนาะ
ครับ
ทำสะเตียนเลย โอ้ ทำสวน สะอาดตัดหญ้านะไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ครับ โกไม่เคยเท่าไหร่แล้วครับมันส่วนมากตัดเอา
อ๋อ การเอา
ครับเราเปิดแค่โทษ
ครับ แล้วเฮียมาบ้างเปล่า
เฮียก็มา3 วันติดกันแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไปทางนู้น นะเดินชมทางนี้ด้วย
ครับ
วิวสวยมากเลย ชมวิวด้วยนะ
ครับ
โอ้โหสวนที่เขาเนี่ยดูบรรยากาศ
เดี๋ยวผมพาไปดูดอกด้วย
ไหนมีดอกด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้โห เนี่ยนี่ถือว่าทำทุเรียนนะฮะปีที่แล้วประสบความสำเร็จนะได้แปลงนี้ ได้เกือบ30 ตันแล้วมั้ง
โอ้ มันก็ไม่ถึง นี่ที่เขา
ไหน
ดอก
อ๋อมีดอกมาแล้ว เริ่ม แบบไหนมาแบบไหน
เนี่ย
โอ้นะเพื่อนๆเนี่ยมาดู นี่มาแล้วนี่เริ่มมีแล้ว นี่ฮะ นี่ครับ มีมา เยอะไหม
มันก็มีเยอะเท่าไหร่ครับมันก็ถ้ามันแรงน่าจะ
อ๋อมันเริ่ม มา
ครับ
นะถ้าแรงเลยมั้ย
ครับแต่อากาศตอนนี้มันไม่มันก็แรงบ้างก็ฝนบ้างครับมันมีลมหนาวบ้าง
อ๋อ ครับ
ถ้าลมหนาวมามันแรงมาน่าจะ
น่า
มี
จะ
ครับ
ออกมาพรึบเลยแหละเนาะ
ครับเนี่ยพี่กบ
คือ นะ เนี่ยดู
มันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่เราน่าจะมันไม่ชัดเท่าไหร่อะพี่
ครับยังไม่ชัด
ครับมันแล้วมันยังไม่ชัดออกอากาศมันไม่ให้อ่ะ
อันนี้มัน เนี่ยน้องเฮียบนะฮะกับน้องเจมนะเขาเรียกว่า ฝีมือแล้วเนี่ย ดูแลสวน ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วของพี่เขามี หลายล็อกนะมีล็อก
ครับ
15 ปี
มีตามล็อกครับ
3 ล็อก15 ปี
15 ปีกับ6 ปี
6 ปี
4 ปีเกือบ5 ปีครับ
อ๋อแล้ว4 ปีเป็นไงบ้างอ่ะปีนี้
โอ้ใหญ่ครับโอ้ใหญ่
ไปชมไหม
โตมากครับ
เดี๋ยวขอไปดู4 ปีของพี่เขาหน่อย
ครับไปก็ได้ครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆบรรยากาศสวนของพี่แก้วอยู่ที่ทุ่งเพนนะครับทุเรียน6 ปีนะ บรรยากาศวิวไปทางนู้นนะของพี่เขาทำปีนี้ถือว่าน้องเฮียเป็นผู้ดูแลนะฮะดูแลมา ปีที่แล้วก็ทั้งปีนะครับ แล้วก็ น้องเขาก็นะครับ
ก็
สั่ง เนี่ยโอ้ใบ
โอ้โห โอ้โห
เนี่ย ปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันมากไหม
มันก็ต่างกันมากครับมันโตผิดตาด้วยครับ
เนาะพี่ก็ว่าต่างมากเลยนะ ใบเนี่ยก็ แบบนี้ทุกต้นเลยดูนะครับ
มันก็ประมาณนี้ครับก็พอๆกันนะครับ
พอๆกัน
ไล่ๆกันครับ
โอ้โหดูสิ เนี่ยใบ เนี่ย
ฝ่ามือ
<laughs> โอ้โห ครับ อุ้ยมันโตขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยดูเพื่อน พาดูเนี่ย ทุเรียนเนี่ยใบเขียวเข้มนะ เท่ากับว่าเขาได้ธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็น อาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมเนี่ยครบถ้วนเลย แล้วก็น้ำนะ น้ำสำคัญได้แดดนะฮะได้อากาศดีนะครับ แดดดี เนี่ยต้นนี้พี่กบเคยมาแต่งนะฮะแต่งให้ดูแล้วก็ ตอนนั้นยังเล็กมากเลยแต่ตอนนี้ โอ้โหขนาดแต่งกิ่งเยอะเลยนะต้นนี้นะครับ โอ้ เนี่ยบรรยากาศเพื่อนๆครับ มา ไม่ใช่มาค่ำหรอกครับเพราะว่าเดินทาง เข้ามาก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับก็เลย มาถึงทีไรที่นี่นะฮะจะ ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับ เสียดายมากๆเลยนะฮะถ้ามาเจอแสงดีๆนะครับอันนี้อาจจะมืดเนาะเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเนาะ อยากจะพา ชมสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่พี่กบนะฮะ มาดูแลจริงๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ ใช้ ธาตุอาหารเสริมทางใบนะครับ อาหารพืชจุลธาตุ แคลเซียมโบรอนเนี่ยพระเอกเลย ตรงนี้พาเดินชมแปลง4 ปีอันนี้แปลง6 ปีนะครับ เดี๋ยวลงไปดูแปลง4 ปีนะครับแล้วก็ถือโอกาสชมวิว แปลงนี้ด้วยนะเพื่อนๆครับ โอ้โหนี่ไฟ3 เฟสมาเลยนะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ โอ้โห น้ำท่าดีเนาะน้ำดีมาก
ดี
ที่นี่อยู่ที่ตำบลทุ่งเพนอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีครับ น้ำมีหลาย แหล่งนะครับนี่อันนี้ก็คืออีกแหล่งหนึ่งนะฮะ พื้นที่ที่ขุดนี้ก็น่าจะประมาณ1 ไร่นะครับตรงนี้ น้ำดีมากนะฮะ โอ้โหในแปลงนี้นะครับ ด้านหลังเป็นเขา วิวสวยงามมาก ใช่แปลงนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อ นี่โอ้โหนี่ทุเรียน4 ปี ต้นโปร่งดีนะครับ ระยะความห่าง น่าจะ8นะ8 เมตรใช่ไหมฮะจากนี้
ครับ 8ครับ
8 คูณ 8ใช่ไหมฮะ
8 คูณ 8ประมาณนั้น
เนี่ยทุเรียน8 คูณ 8นะครับต้น4 ปีครับ
ปีหน้าน่าจะเอาลูกได้ครับ
อ๋อปีนี้ยังไม่เอา
ปีนี้เหรอตอนครับตอนมัน
อ๋อปีนี้ฝึกสอนคือทำไงกันคำว่าสอน
สอบ เราไม่ได้ทบสารอย่างนี้
ไม่ต้องโฉบสาร
เราใส่พวกอาหารให้มันกินครับ พวก ที่สะสม
สะสมอาหารเหมือนกัน
ครับเหมือนกับดอกอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ นี่ฮะ นอกนี้มีกี่ต้นครับทั้งหมด
มันก็เยอะครับก็เยอะ
<laughs> นับไม่ถูก
ครับนับไม่ถูกนู้นไปถึงบนเขา
นะสุด ลูกหูลูกตาไปถึงเขานู่นเลยนะฮะ
ครับ ต้น4 ปี
โอ้โหเนี่ยดูที่เพื่อนครับ เนี่ยโปร่งดีมากนะฮะต้นสวยนะครับโปร่ง เป็นต้นเดียวนะฮะส่วนใหญ่แต่ก็มีบางต้นเป็นต้นคู่ซึ่งเขาคงปลูกแบบ อาจจะมีต้นใดต้นหนึ่งมีปัญหาที่ไหนได้มันขึ้นทั้งสองต้น นะส่วนใหญ่เขาปลูกต้นเดียวนะครับแล้วก็8 คูณ 8 เมตรนะ ก็ถือว่าโอเคครับ มีต้นแซมบ้างนะครับบางต้นนะฮะ
ครับนั่นแหละครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วแปลงนี้ล็อกนี้นะสวยนะครับ เสมอดี
ไปถึงนู้นจะมือดี
ดูสิ นะก็มีต้น อาจจะแกนบ้างนะบางต้นนะครับมีบ้างแต่มีน้อยมากนะครับ
เจ้านายเขาให้เอาออกแต่ผมยังไม่ได้นี่
อ๋อ คือเอาออกเลยใช่ไหม
ครับก็เจ้านายเขาเห็นไม่เข้าตาเขาให้เอาออกแล้วครับ พอเราเก็บไว้นานมันเสียเวลาด้วยครับ
อ๋อครับ
เราปลูกอ่านใบมันขึ้นแล้วพี่
ครับ
มันรากมันเดินนะพี่
ครับ
รากมันเดินแล้วมันโตไวครับ
เหมือนที่พี่กบเคยดูของตัวเองเหมือนกันมันก็จะเป็นที่ต้นพันธุ์
ครับมัน
ต้นนั้นแต่พอเอาต้นใหม่มาลงมันกลับดีที่เดิมนะปลูกที่เดิมนะ
นั่นแหละครับดีครับ
ครับมันเป็นที่ต้นพันธุ์ด้วย แต่ว่าถ้าปลูกทุเรียนน้อยก็เสียดายเนาะหลายๆท่านก็ โอ้โหสวยมากนะเพื่อนๆครับ เสมอ นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าการจัดโซนนะฮะเขาเรียกว่า พื้นที่ นะครับ สะดวกสบายการเดินทางเนี้ยเข้ามาในสวนนะครับ พี่กบเดินมาลึกมากเลยนะฮะ
บนเขานู่นครับ
โอ้ยนี่ นะโน่นทางนู้นอีกแล้วนะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะ มืดแล้วครับค่ำแล้วครับก็ เราก็ อาจจะไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนู่นนะครับ ก็เห็น
มันก็เอาลูกได้แล้ว
ครับโอ้ยที่อื่นเขาเอาแล้วนะเนี่ย นะ
ครับที่อื่นก็เอาแล้ว
ครับเอาได้5 ลูก10 ลูกได้เลยนะเนี่ยต้นเนี้ย
นั่นแหละประมาณนั้นนะ
10 ลูกเลยนะ
ครับ
โอ้โหนี่แหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่งนะเพื่อนๆครับ แปลงของพี่แก้วอยู่ที่ทุ่งเพชรนะ ล็อกนู้นมีกี่ต้นนะครับทั้งหมด
มันก็ ร้อยต้นกว่าครับเกือบ 200มั้งครับ
โอ้โห ขนาดล็อกนั้นนะล็อกนั้นล็อกเดียวนะเกือบ200ใช่ไหมฮะ
ครับเสมอกันนะ
เดี๋ยวพี่กบไม่ได้เดินเข้าไปนะเดี๋ยวขอ ดูแค่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ดูระยะที่พี่เขาปลูกนะครับซึ่ง เห็น เห็นด้วยมากๆเลยการปลูก8x8ขึ้นไปนะ เพราะว่า
ต้นมันโป่งดีพี่
พื้น ถ้าอากาศโปร่งแสงดีเนาะ
ครับ
แล้วก็แต่งกิ่งให้โปร่งไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการตัดยอดนะ
ยังพี่
ยังนะครับ
พอ
พี่กบ
เรามาตัดยอดต้นเนี่ยพี่เก็บลูกไม่ได้เยอะหรอกเรา
ครับ
ต้นนึงเราไว้ไม่ได้เยอะหรอกรอให้มันสูงหน่อยครับ
ก็พี่กบเห็นของพี่ต้อยเนี่ยถือเอาความสูงก่อนเป็นหลักไม่ได้ดูที่อายุนะดูที่ความสูงของต้นเลยความสูง6 เมตร วัดจากตรงโคนนะฮะสูงขึ้นไป6 เมตร แล้วก็ไปตัดที่6 เมตรเลย ก็มันก็ต้องนะทุเรียนถ้ายังไม่ถึงนะฮะพี่ต้อยเขาไม่ตัดนะครับเขาตัดที่6 เมตรเลยนะฮะเอาวัดเลยนะฮะ
เก็บเกี่ยวไอ้บ้านบนนั่นน่ะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วน่าจะตัดยอดครับ
ครับ คือถ้าเราตัดยอดมันก็จะทำให้ทุเรียนแต่ต้องได้ความสูงได้
ครับครับครับ
พอด้วยนะมันถึงจะ ไม่ใช่ว่าตัดตั้งแต่เล็กนะครับ
เราตัดยอดแล้วไอ้ เราทำคะแนนให้มันอ้วนครับ
ครับ
ครับมันอ้วน
ทำกิ่งนะให้อ้วน
ครับครับ
นะครับเราพูดถึงกิ่ง นี่ฮะอีกล็อกที่ว่าเนี่ยนะเดินไปเดินมามาถึงนี่เลยนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็ประมาณ200ต้นเกือบ200ใช่ไหมฮะล็อกนี้
ครับ
โอ้โห แล้วก็ด้านหลังเป็นเขาสวยงามมาก ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งนี้เป็นอะไรเป็นหมอนทองทั้งหมดเลยใช่ไหมหรือว่า
หมอนทองครับมีไอ้พวกกระดมบ้างนกกระจิบบ้างครับแต่มันส่วนน้อยครับ
อ๋อ ครับ
แต่มันเยอะกว่าไอ้
หมอนทอง
หมอนทองครับ
หมอนทองเยอะ
ครับ
เนี่ยฮะใบ โอ้โหเอาลูกได้แล้ว
ได้
นะ
ได้แล้ว
โอ้โห เนี่ยต้นละ10 ลูกได้สบายเลยนะเนี่ย
แต่ โซนเนี่ยผมทำซานบ้างครับพี่
อ๋อโฉบสารด้วยนะโซนนี้
ตรงว่างนั่นไอ้ต้นที่มัดพืชนั่นนะพี่
อ๋อที่มัดก็คือโฉบสารแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ฮะต้นไหนที่น้องเขามัดเชือกนี่นะครับคือต้นที่โฉบสารแล้วนะครับ โอ้ยปีนี้ปีที่ผ่านมาแปลงทั้งหมดเนี่ยได้กี่ตันนะถึง20เท่าไหร่นะ
ไอ้ต้นเล็กเนี่ยมันยังไม่ได้มีลูกเท่าไหร่ครับ
ไม่พูดถึงทั้งหมดนะพูดถึงทั้งหมดนะ
พูดทั้งหมดแล้วพี่
ครับ
พอไอ้ปีที่แล้วมันยังไม่มีลูกเท่าไหร่อ่ะมันเพิ่งสอนลูกครับ
ครับ
มันต้นนึงได้2-3 ลูกอย่างเงี้ย
2-3 ลูก
ครับแต่เป็นหลักมันไอ้แปลงใหญ่ครับได้ 20 กว่าครับ
แปลงใหญ่ อ๋อ20 กว่าตันแปลงใหญ่แต่แปลงนี้เพื่อนๆครับฝากเดี๋ยวติดตามเนาะว่าแปลงนี้นะ
ครับ
โฉบสารไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ100 ต้นในโฉบไปกี่ต้น
โอ้น่าจะ50-60 ต้นมั้งครับอยู่เนี่ยครับ
อ๋อในทั้งหมดนี้ตรงล็อกนี้นะประมาณ 50-60 ต้น
เลือก ครับ ก็เลือกทำครับ
เลือกทำ ครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูเนาะว่าต้นไซส์4 ปี เนาะ
ครับครับ
ว่าจะได้ต้นประมาณสักกี่ลูกในเฉลี่ยเนาะซึ่งน้องเฮียบเนี่ยเป็นคนดูแลแล้วก็มีประสบการณ์แล้วถือว่ามีประสบการณ์แล้วหลับตาทำก็ได้เลยเนาะทุเรียนตอนนี้ใช่ไหม
ครับ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่ครับนั่นแหละ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> ผมว่านะครับ ไปดูอะไรทางนู้น
อาหารแย่ครับ
ฮะ
อาหารแย่ครับไอ
หางแย้
ครับ
อ๋อมีออกดอกแล้วด้วยเหรอ
ครับ
ไหน โอ้โห อ๋อนี่ มีออกดอกแล้วเนี่ยนะเพื่อนๆครับเนี่ยที่น้องเขาโฉบสารเนี่ยนะจะเริ่มมาแล้ว นี่ครับ คืออากาศ ไม่เป็นใจนะไม่อำนวยนะ
ครับครับ
ตอนนี้ฝนมาตลอดเลย แต่ก็ถือว่าได้
นาผ่าแรง2 อาทิตย์ผมคิดว่าจะออกครับ
ครับ
ครับ
ใช้เวลาอีกประมาณสักถ้าแรงจริงๆประมาณ2 อาทิตย์นะ
ครับ
คิดว่าดอกน่าจะมา แล้วเราทำอะไรบ้างตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อไปไหม
ตอนนี้เราพี่เราต้องแค่
ตอนนี้
สะสมครับ
สะสมปกติเหมือนกัน
ครับสะสมปกติครับ
แต่ใช้ศูนย์ที่ว่านะ
ครับ
ศูนย์นำหน้า
ครับครับศูนย์ครับ
0 30อะไรนะ
ครับ0 30 35ครับ
อ๋อ0 30 35
ครับ
อ๋อบางคนเขาก็ใช้0 5 2 3 4ได้ไหม
โอ้แล้วแต่
อ๋อ
เจ้าของสวนครับ
ครับครับแล้วแต่เจ้าของสวนอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ตัวกลางกับตัวหลังสูงเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าที่เอาศูนย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เราทำสารไปแล้ว
โฉบสารไปแล้ว
ครับ ถ้ายังไม่ได้โฉบสารผมใช้5 25
5 25 30
30ครับ
อ๋อโอเค คงไม่ต้องเดินไปแล้วพี่ เราออกทางไหน
กลับทาง
ออกทางนู้นเหรอ มันมีทางออกหลายจุดนะครับ โอ้โห
ไอเนี่ยพวกนกกระจิบครับ
ฮะ
นกกระจิบครับ
ไหนนกอ๋อนี่นกจิบ นกหยิบ เดี๋ยวดูนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้นกหยิบนะฮะนกหยิบใบเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ เป็นนกหยิบนะเพื่อนๆครับ ไอ้นกกระจิบก็อีกแบบหนึ่งนะอันนี้นกหยิบนกหยิบเนี่ยเขาเรียกว่าหมอนทองเขียวของมาเลเหมือนทางเขาเรียกหมอนทองเขียว คือลูกจะใหญ่เหมือนหมอนทองเลยนะครับ
เวลาตกก็ไอ้มันคิวเลยพี่มันโคไปรูเลยอ่ะ
ครับ ครับ โอเคเนาะวันนี้ก็พาชมประมาณนี้นะครับน้องเฮียบพาลุยสวนแบบเต็มที่เลยวันนี้นะครับ แล้วก็
โอ้เยอะน้ำพ่นเลย
ครับโอ้โห วันนี้ต้องขอบคุณน้องเฮียบมากๆเลยน้องเจมส์นะฮะนี่น้องเจมส์อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
เจมส์ ทำหน้าที่อะไร
ผมเหรอ
ครับ
ทำด้วยกันเลย
นะก็นะน้องเขานะครับดูแลสวนมานะตั้งปีที่แล้วก็ได้ติดตามดูแล สวนนี้มาตลอดเลยก็ใช้นะครับเพื่อนๆครับอาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมบอรอนนะครับสะสมอาหารก็ตอนนี้หลังโฉบสารแล้วน้องเขาก็ใช้0 30 3 0 30 35
ครับผม
นะฮะหรือบางเจ้าก็ใช้0 5 2 3 4 แล้วแต่นะฮะแต่ก่อนหน้านั้น
ครับ แต่
ก่อนโฉบสารก็ใช้5 25 30
ครับครับ
5 25 30นะครับเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ก็ถ้า ดอกเขาเรียกว่าท่านฝน แรงนะครับอากาศได้เนี่ยนะก็คาดว่าประมาณสัก2
ครับ
อาทิตย์ ดอกก็น่าจะมา
มันก็ไม่เริ่มมาแล้วพี่แต่
ตอนนี้เริ่มมาแล้ว
มันก็โดนฝนไปมัน ไปแข็งแรมแรม
ครับก็ถือว่า นะฮะน้องเขาทำประมาณนี้นะครับแล้วทางดินตอนนี้ใส่อะไรไหมหรือยังไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ได้ใส่เลยครับ
นะครับแต่ก่อนหน้านั้นใส่อะไรบ้างครับทางดิน
ตอนนั้นนั่นเรา
ก่อนโฉบสาร
ครับเราใช้824ครับ
อ๋อใช้ด้วยใช่ไหม
ครับ824ด้วยครับ
ทางดินด้วยนะครับแล้ว15
ครับ
5 30เอ้ย15 5 25ล่ะ
ก็ใช่ครับก็ใช่ครับ
ใช้ อ่ะอันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับที่สวนของพี่แก้วอยู่ที่ทุ่งเพนนะครับ ก็แปลงนี้มีทั้งหมดประมาณน่าจะเป็นพันต้นนะครับ มีต้น15ปีนะฮะแล้ว6ปีแล้ว4ปีนะครับ ก็พี่กบก็ถือโอกาส พาเพื่อนๆชมนะครับแปลงของพี่เขาในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณน้องเฮียบและน้องเจมส์มากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสองหนุ่มในวันนี้ขอบคุณที่พาชมสวนนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ